บ่ายวันหนึ่งของฤดูร้อนแสงแดดส่องแผดเผาทั่วหมู่บ้าน ริมแม่น้ำ ในอำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ปิมใจหญิงไม่วัย 45 ปีเดินเท้าเปล่าเพลาถนนลูกรังกลับบ้านหลังจากเหนื่อยล้าจากการทำงานรับจ้างถอนหญ้าทั้งวันเสื้อผ้าที่เธอสวมเต็มไปด้วยฝุ่นดินไหลสองข้างแบกถุงผ้าขนาดเล็ก ซึ่งข้างในมีข้าวโพดและผักที่นายจ้างแบ่งให้เป็นค่าจ้าง เธอเดินผ่านสะพานไม้แคบๆที่ทอดข้ามแม่น้ำสายหนึ่ง ซึ่งน้ำกำลังไหลเชี่ยวเสียงลมพัดผ่านเบาๆกับเสียงแมลงในป่ารอบข้างทำให้บรรยากาศเหงาจับใจแต่แล้วทันใดนั้นเสียงร้องขอความช่วยเหลืออย่างแผ่วเบาก็ดังแทรกเข้ามา มันเป็นเสียงของเด็กคนหนึ่งเสียงที่เต็มไปด้วยความตื่นกลัวและสิ้นหวังปิมใจหยุดเดินทันทีใจเธอกระตุกหันขวับไปมองตามเสียงร่างเล็กๆของเด็กชายคนหนึ่งกำลังดิ้นรนอยู่กลางกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากสองมือพยายามตีน้ำและเอื้อมขึ้นฟ้าอย่างสิ้นห่วงปิมใจไม่คิดอะไรอีกเธอวางถุงของลงริมสะพานแล้วรีบถอดผ้าซิ่นออกเหลือแค่ชั้นในจากนั้นก็วิ่งลงไปยังริมตลิ่งและกระโดดลงแม่น้ำทันทีทั้งที่เธอว่ายน้ำไม่เก่ง และรู้ดีว่าอาจเป็นอันตรายต่อตัวเอง สายน้ำเย็นจัดซัดเข้าร่างกายผอมบางของเธอแต่แรงแม่ที่เกิดขึ้นจากสัญชาตญาณกลับทำให้เธอว่ายฝ่ากระแสน้ำไปได้ทีละเมตรทีละก้าวด้วยความตั้งใจอย่างแรงกล้าในที่สุดเธอก็จับแขนเล็กๆของเด็กชายคนนั้นได้ปิมใจใช้เรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายดึงร่างที่แทบหมดติดของเขาขึ้นฝั่งเธอหอบหายใจทีๆหัวใจเต้นแรงร่างเปียกโชกและเหนื่อยอ่อนแต่สายตายังไม่ละจากใบหน้าซีดขาวของเด็กน้อยคนนั้นเด็กชายไม่มีเสื้อผ้าสวมเพียงกางเกงขาสั้นสีซีดร่างผอมแห้งใบหน้าขาวซีด และริมฝีปากเปลี่ยนเป็นสีม่วงจากความหนาวเย็นปิมใจรีบโอบเขาไว้ในอ้อมแขนเอาผ้าซิ่นที่ถอดไว้มาห่มร่างเล็กนั้นไว้เธอพึมพำเสียงสั่นลูกไม่เป็นไร นะอยู่กับแม่แล้วเด็กชายลืมตาขึ้นเล็กน้อยมองเธออย่างสับสนและหวาดกลัวน้ำตาเอ่อคลอในดวงตากลมโตของเขาปิมใจประคองเด็กกลับบ้านด้วยสองแขนที่สั่นเทาท่ามกลางสายตาสงสัยของชาวบ้านริมทางบางคนกระซิบกระซาบบางคนจ้องมองอย่างตำหนิ เมื่อกลับถึงกระท่อมเล็กๆของเธอปิมใจวางเด็กชายลงบนเสื่อเก่าๆเธอจุดไฟในเตาไม้และต้มข้าวต้มอุ่นๆห่มผ้าให้เด็กชายและนั่งเฝ้าดูเขาหลับดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเป็นห่วงเธอพึมพำกับตัวเองว่าเจ้าหนูนี่มาจากไหนกันนะหรือว่าพ่อแม่จะทิ้งไว้เมื่อเด็กชายตื่นเธอก็ถามเขาว่าลูกชื่ออะไรบ้านอยู่ไหนแต่เด็กชายส่ายหัวไม่ยอมพูดอะไรเลยเธอรู้ว่าเขาคงตกใจมากเกินกว่าจะพูดออกมาได้ปิมใจลูบหัวเขาเบาๆแล้วพูดว่าไม่เป็นไรถ้าลูกไม่รู้จะไปไหนก็อยู่กับแม่ที่นี่ก่อนนะแม่จะเรียกหนูว่าก่อนแล้วกันนะ เด็กชายพยักหน้าเบาๆแววตาเริ่มมีความไว้วางใจปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกปิมใจยิ้มบางๆน้ำตาซึมที่หางตาไม่ใช่น้ำตาแห่งความทุกข์แต่เป็นความรู้สึกอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก คืนนั้นข้าวต้มถ้วยเล็กๆถูกแบ่งเป็นสองถ้วยเธอให้ก่อนกินก่อนส่วนตัวเองเพียงนั่งมองเด็กชายกินอย่างหิวโหยปากเธอพูดว่ากินเยอะๆนะลูกแม่ไม่หิว แต่อีกใจหนึ่งกำลังวางแผนในหัวว่าจะหาเงินเพิ่มยังไงเพื่อเลี้ยงเด็กคนนี้ให้ได้ถึงแม้ชีวิตของเธอจะยากลำบากแต่เพียงได้เห็นเด็กชายมีที่พักพิงปลอดภัยก็พอแล้วสำหรับเธอ ชาวบ้านเริ่มพูดกันถึงเรื่องพิมพ์ใจเก็บเด็กมาเลี้ยงบางคนบอกว่าเธอบ้าเอาเด็กไม่มีที่มาที่ไปมาเป็นภาระทั้งที่ตัวเอง ก็ยังเอาตัวไม่รอดบางคนบอกว่าเธอเป็นแม่ที่มีหัวใจงดงามพิมพ์ใจไม่สนใจเสียงเหล่านั้น เธอทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมรับจ้างกวาดลานวัดเก็บผักป่าขายถ่านเอาเงินที่ได้ไปซื้อข้าวสารนมผงและเสื้อผ้าเก่าให้ก่อนเองก็ค่อยๆฟื้นตัวกลายเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายขี้อายและติดแม่เขาชอบนั่งรอแม่กลับบ้านทุกเย็นและจะวิ่งมากอดทุกครั้งที่เห็นแม่เดินมาแต่ไกลพิมพ์ใจเริ่มมีรอยยิ้มในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แต่ชีวิตก็ไม่ได้สวยงามเสมอไปวันที่ฝนตกหนักกระท่อมของพิมพ์ใจรั่วทั้งหลังน้ำหยดลงกลางบ้านข้าวของปลิดปอนพิมพ์ใจต้องนั่งกอดกรไว้ทั้งคืนกลัวเขาจะไม่สบายวันรุ่งขึ้นเธอไปขอผ้าพลาสติกเก่าจากวัดมาคลุมหลังคาแต่อย่างไรก็ตามเธอไม่เคยบ่นให้กรได้ยินแม้แต่คำเดียวในใจของเธอมีแต่คำว่าต้องให้ลูกปลอดภัย พิมพ์ใจเริ่มสอนให้กรอ่านเขียนโดยใช้หนังสือเก่าๆที่เธอเก็บไว้กรเรียนรู้เร็วอย่างน่าทึ่งเพียงไม่กี่เดือนก็อ่านออกเขียนได้เธอเริ่มฝันว่าวันหนึ่งกรจะได้เรียนหนังสือสูงๆมีงานดีๆไม่ต้องลำบากเหมือนเธอวันหนึ่งกรถามว่าแม่จ๋าหนูมาจากไหนทำไมไม่มีพ่อแม่คำถามนั้นทำให้พิมพ์ใจสะอึกไปครู่หนึ่งเธอไม่อยากโกหกแต่ก็ไม่อยากทำลายความรู้สึกของเขาเธอจึงตอบว่าแม่ไม่รู้หรอกลูกแต่แม่เชื่อว่าฟ้าส่งหนูมาให้แม่หนูเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุด ในชีวิตแม่คำพูดนั้น ทำให้กรยิ้มและโผล่เข้ากอดแม่แน่นพิมพ์ใจลูบ หัวเขาเบาๆน้ำตาเธอไหลออกมาเงียบๆกลางแสงจันทร์คืนนั้น แม้ว่าอาหารในแต่ละวันจะไม่เคยพอก็มักเป็นข้าวต้มกับเกลือหรือปลาทูตัวเดียวที่ต้องแบ่งสองคนพิมพ์ใจก็ไม่เคยปริปากบ่นกรรู้ว่าแม่ลำบากมากจึงเริ่มช่วยงานบ้านช่วยแม่รดน้ำผักหาบน้ำล้างองจานและแม้กระทั่งช่วยเก็บขยะไปขายวันเกิดของกรปีแรกที่อยู่กับพิมพ์ใจเธอไม่มีเงินซื้อเค้กจึงต้มไข่หนึ่งฟองแล้ววางบนใบตองจุดธูปแทนเทียนและร้องเพลงวันเกิดด้วยน้ำเสียงสั่นๆกรยิ้มกว้างที่สุดเท่าที่เขาเคยยิ้มมาในชีวิตแล้วพูดเบาๆว่าขอบคุณแม่หนูรักแม่คำนั้นสลักลงในใจพิมพ์ใจตลอดไป ทุกค่ำคืนก่อนนอนพิมพ์ใจจะเล่านิทานให้ก่อนฟังทั้งที่บางคืนเหนื่อยจนแทบจะหลับคาเสื่อแต่เพียงได้ยินเสียงลูกหัวเราะ ก็ทำให้เธอมีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งก่อนโตขึ้นทีละวันและความผูกพันระหว่างเขากับแม่ก็แน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆพิมพ์ใจไม่เคยคิดว่าการช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอได้มากขนาดนี้ทั้งสองต่างเติมเต็มให้กันและกันในแบบที่ไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆทั้งสิ้นแม้ไม่มีสายเลือดแต่กลับมีความรักที่แน่นแฟ้นยิ่งกว่าใครทั้งหมดบนโลกนี้ หลายปีผ่านไปพิมพ์ใจยังคงทำงานหนักทุกวันเพื่อหาเงินเลี้ยงดูกรเด็กชายที่วันหนึ่งเธอเคยเก็บมาจากกลางแม่น้ำได้เติบโตขึ้นเป็นเด็กหนุ่มที่เฉลียวฉลาดและกตัญญู เธอพยายามไม่ให้กรต้องขาดอะไรแม้ในบ้านจะมีเพียงข้าวสารไม่กี่กระสอบและเครื่องใช้พื้นฐานที่เก่าจนแทบใช้ไม่ได้บางวันเธอไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อไข่ไก่หนึ่งฟองแต่เธอก็ยังยิ้มให้ลูกเสมอและพูดว่าวันนี้เรากินเอาข้าวต้มร้อนๆกันนะลูกแม่ใส่ใจไปด้วยในใจของพิมพ์ใจไม่เคยมีความรู้สึกเสียใจเลยที่เลือกช่วยชีวิตเด็กคนนี้มา เธอรู้ดีว่าแม้ตัวเองจะต้องเหนื่อยและลำบากเพียงใดแต่แค่ได้เห็นกรยิ้มทุกวันก็เพียงพอแล้ว ก่อนในวัยประถมเรียนเก่งมากเขาได้รับคำชมจากครูและเพื่อนๆแม้จะใส่เสื้อผ้าเก่าๆที่แม่เย็บซ่อมให้หลายครั้งแต่เขาก็ไม่เคยอายตรงกันข้ามเขาภูมิใจที่มีแม่อย่างปิมใจคำพูดของเพื่อนที่ล้อเลียนเขาว่าเป็นเด็กไม่มีพ่อแม่ไม่เคยทำให้เขาโกรธเขาจะพูดกลับอย่างเรียบง่ายว่าแม่ของฉันไม่ใช่คนร่ำรวยแต่แม่เป็นคนที่ดีที่สุดในโลกคำพูดนั้นเมื่อครูได้ยินก็ถึงกับน้ำตาคลอเพราะรู้ว่าความรักของแม่ที่ไม่มีสายเลือดผูกพันสามารถยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่ง ปิมใจต้องตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางเพื่อออกไปทำงานรับจ้างเธอทำทุกอย่าง ที่ได้เงินไม่ว่าจะเป็นเก็บผักป่าขายเก็บขยะหรือแม้กระทั่งซ่อมเสื้อผ้าเก่าให้ชาวบ้านเธอไม่เคยเกี่ยงงานใดเลยเพราะรู้ว่าทุกบาททุกสตางค์นั้นมีค่าสำหรับอนาคตของลูกชายเธอไม่เคยซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ตัวเองเลยแม้แต่ชิ้นเดียวในรอบหลายปีแต่เธอเก็บเงินเพื่อซื้อสมุดดินสอและอุปกรณ์การเรียนให้ก่อนเสมอแม้บางครั้งต้องยืมเงินล่วงหน้าแต่เธอก็ไม่เคยล้มเลิกความตั้งใจที่จะให้ลูกเรียนหนังสือให้สูงที่สุด ก่อนรู้ดีว่าแม่เหนื่อยแค่ไหนเขาจึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของแม่หลังเลิกเรียนเขาจะรีบกลับบ้านไปหาบ้านเช่าที่แม่ทำงานอยู่เพื่อช่วยแม่ซักผ้าตากผ้าล้างจานหรือแม้แต่เก็บเศษผ้าไปขายที่ตลาดนัดเขาไม่เคยอายที่ต้องช่วยแม่ทำงานทุกวันศุกร์เมื่อได้เงินค่าแรงจากการช่วยงานเล็กๆน้อยๆเขาจะเอาเงินมาวางเอาไว้ ในกระปุกออมสินที่แม่ตั้งไว้ตรงมุมห้องพร้อมกับพูดว่าแม่เก็บไว้นะหนูจะช่วยแม่เองปิมใจเห็นแล้วก็อดกลั้นน้ำตาไม่ได้เธอรู้สึกภูมิใจในตัวลูกมากจนแทบระเบิด คืนหนึ่งเมื่อฝนตกหนักหลังคากระท่อมที่เก่าทรุดโทรม เริ่มรั่วอีกครั้งน้ำหยดลงบนฟูกนอนที่ปูไว้ด้วยผ้าขาวม้าเก่าๆปิมใจรีบลุกขึ้นหาถังมาตั้งไว้รองน้ำฝนและเอาผ้าห่มมาห่ม ให้ลูกน้อยแต่สิ่งที่ทำให้เธอน้ำตาไหลคือเมื่อเธอหันไปเห็นว่าก่อนลุกขึ้นมาห่มผ้าให้เธอแทน แล้วพูดว่าแม่หนาวกว่าหนูนอนได้ไม่เป็นไร คำพูดนั้น ทำให้ปิมใจรู้ว่าสิ่งที่เธอให้แก่เด็กชายคนนี้ไม่สูญเปล่าเลยความรักความห่วงใยและความเสียสละที่เธอมีให้เขานั้นได้กลับมาหาเธอแล้ว ปีต่อมาเมื่อก่อนเข้าเรียนชั้นมัธยมปิมใจตัดสินใจสมัครงานเพิ่มเป็นพนักงานล้างจานในร้านอาหารเล็กๆที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเธอต้องตื่นตั้งแต่ตี 4เดินเท้าหลายกิโลเพื่อไปทำงานให้ทันตอนร้านเปิดและกลับบ้านในเวลาหัวค่ำบางวันเมื่อกลับมาถึงบ้านเธอเหนื่อยจนล้มตัวลงนอนโดยไม่ทันได้กินข้าวเย็นแต่เมื่อเห็นลูกนั่งรออยู่พร้อมกับข้าวต้มร้อนๆที่เขาหุงไว้เธอก็ยิ้มอย่างอิ่มใจ วันหนึ่งโรงเรียนจัดกิจกรรมวันแม่ก่อนถูกครูเชิญให้ขึ้นเวทีเล่าถึงแม่ของตนเขาขึ้นเวทีด้วยชุดนักเรียนเก่าๆและรองเท้าผ้าใบที่ประจนแทบไม่เหลือรูปเดิมเขากล่าวต่อหน้าทุกคนด้วยเสียงสั่นๆว่าแม่ของผมไม่ใช่แม่แท้ๆแต่ท่านคือผู้ที่รักผมมากที่สุดในโลกท่านสอนให้ผมมีความอดทนมีน้ำใจและไม่ยอมแพ้ต่อชีวิตผมสัญญาว่าวันหนึ่ง ผมจะทำให้แม่ได้อยู่สบายเสียงปรบมือดังขึ้นทั่วหอประชุมปิมใจที่นั่งอยู่ท้ายห้องถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เธอไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งลูกชายที่เธอเก็บมาจะยืนอย่างภาคภูมิใจบนเวทีเช่นนี้ หลายปีผ่านไปกรยังคงตั้งใจเรียนและช่วยแม่ทำงานเสมอเขาเริ่มได้รับทุนการศึกษาจากองค์กรท้องถิ่น ที่เห็นถึงความพยายามของเขาและครอบครัวเขาสอบได้อันดับต้นๆของจังหวัด และเมื่อถึงช่วงปลายของชั้นมัธยมปลายเขาก็สามารถสอบเข้าได้ในมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพพร้อมทุนการศึกษาครบทุกด้านปิมใจถึงกับเข่าทรุดลงกับพื้นเมื่อได้รับจดหมายตอบรับเธอร้องไห้โฮไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะดีใจที่สุด ในชีวิตเธอพูดว่า แม่ไม่เคยคิดเลยว่าลูกของแม่จะได้ไปเรียนไกลขนาดนี้ลูกของแม่เก่งที่สุดเลย ค่ำวันหนึ่งก่อนไปกรุงเทพปิมใจ นั่งเย็บกระเป๋าผ้าด้วยมือของเธอเอง เธอเอาผ้าขาวม้าที่เคยใช้ห่มลูกตอนยังเล็กๆ มาตัดเย็บ เป็นกระเป๋าให้ลูกใช้ใส่ หนังสือเธอใส่ มันด้วยความรักหยดน้ำตาและคำอธิษฐานที่ว่า ขอให้ลูกไปถึงฝันก่อนออกเดินทางวันรุ่งขึ้น เธอยื่นกระเป๋านั้นให้ก่อนพร้อมกับห่อใบตองที่ใส่ข้าวเหนียวหมูฝอยเล็ก ๆ แล้วพูดว่าลูกเอาไปกินตอนอยู่รถนะแม่ไม่มีอะไรมาก แต่อยากให้ลูกมีแรงก่อนกอดแม่แน่น พร้อมกับพูดว่าหนูจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังแม่ต้องรอหนูนะหนูจะกลับมาดูแลแม่แน่นอน ปิมใจยืนมองลูกชายขึ้นรถทัวร์ไปกรุงเทพด้วยหัวใจที่ปนเปทั้งความภาคภูมิใจ และความว่างเปล่า เธอไม่รู้ว่าจากนี้จะเป็นอย่างไร แต่เธอเชื่อมั่นในตัวก่อนและเชื่อว่าความรักที่เธอให้ไปจะปริบานเป็นความสำเร็จในสักวันหนึ่งเธอยังคงใช้ชีวิตในกระท่อมเก่าๆทำงานหนักเหมือนเดิม แต่ทุกค่ำคืนเธอจะหยิบสมุดบันทึกเก่าๆ มานั่งเขียนจดหมายถึงลูกชายไม่ว่าจะเล่าถึงเรื่องไก่ที่ไข่ฟองแรก หรือดอกมะลิที่หน้าบ้านออกดอกอีกครั้งหรือแม้กระทั่งเรื่องขำๆที่เจอในตลาดเธอเขียนทุกอย่างที่อยากให้ลูกได้รับรู้ว่าแม่ยังอยู่ตรงนี้ คอยเป็นกำลังใจเงียบๆให้เสมอ ก่อนก้าวลงจากรถทัวร์ที่สถานีหมอชิด พร้อมกับกระเป๋าผ้าสีจางที่แม่เย็บ ให้ด้วยมือของเธอเองรอบตัวเต็มไปด้วยผู้คนจอแจและเสียงรถยนต์ที่วิ่งขวักไขว่เขาเงยหน้ามองตึกสูง และไฟถนนที่สว่างจ้าความรู้สึกตื่นเต้นผสมกับความกลัวไหลทะลักเข้ามาในใจอย่างห้ามไม่อยู่เขาเป็นเด็กก่อบ้านนอกที่ไม่เคยก้าวเท้าออกจากเชียงรายมาก่อนทุกอย่างรอบตัวช่างใหญ่โตและแปลกใหม่ไปเสียยอหมดเขาเดินตามคนอื่น ออกจากสถานีพยายามมองหารถโดยสาร ที่จะพาเขาไปยังมหาวิทยาลัยตามแผนที่ที่พี่เจ้าหน้าที่ในหมู่บ้านวาดให้กว่าจะไปถึงหอพักนักศึกษาก็ใช้เวลานาน นกว่าที่คิดเขาแบกกระเป๋าเดินผ่านถนนที่เต็มไปด้วยผู้คนและร้านรวงทันสมัย จนในที่สุดก็ได้เจอกับห้องเล็กๆ ที่จะเป็นบ้านหลังใหม่ของเขา หอพักที่เขาอยู่เป็นหอรวมของนักศึกษาทุนมีห้องเล็กๆ ขนาดไม่ถึง 10 ตารางเมตร เตียง2ชั้น โต๊ะอ่านหนังสือ และพัดลมเพดานที่สั่นกรอบแกรบก่อนไม่นึกบ่นอะไรเลยเขานั่งลงบนเตียงกอดกระเป๋าผ้าของแม่ไว้แน่นน้ำตาเริ่มไหลลงบนแก้มเมื่อเขานึกถึงภาพแม่ที่ยืนโบกมือให้ข้างรถทัวร์เขาเปิดกระเป๋าหยิบห่อข้าวเหนียวหมูฝอยขึ้นมาค่อยๆแกะใบตองออกและกินไปพร้อมกับน้ำตาความคิดถึงแม่แผ่ซ่านทั่วร่างแต่ในใจเขาก็ย้ำเตือนตัวเองว่า เขามาเพื่อเปลี่ยนชีวิตของแม่ให้ดีขึ้น วันแรกของการเรียนมหาวิทยาลัยเริ่มต้นขึ้น ก่อนต้องปรับตัวกับระบบการเรียนใหม่ ที่ทั้งยากและเข้มงวดเขาตื่นแต่เช้า เพื่อเตรียมตัวไปเรียนและกลับมาทบทวนบทเรียนทุกคืนเขาแทบไม่มีเวลาว่างเลย นอกจากเรียนเขายังต้องหางานพิเศษ เพื่อหาเงินใช้จ่ายประจำวันเขาทำงานเสิร์ฟอาหารในร้านอาหารใกล้มหาวิทยาลัยในช่วงเย็นบางวัน ก็รับแจกใบปลิวตามหน้าห้าง หรือไม่ก็ล้างจานเขาใช้เวลาทุกนาทีอย่างคุ้มค่าแม้ร่างกายจะอ่อนล้า แต่จิตใจกลับแน่วแน่ยิ่งกว่าเดิมทุกค่ำคืนก่อนนอน เขาจะหยิบจดหมายของแม่มาอ่านแล้วเขียนตอบกลับด้วยลายมือหวัด หาบางครั้งเขาจะใส่ธนบัตร 20 หรือ 50 บาทแนบไปด้วย ซึ่งเป็นเงินที่หามาได้จากการทำงานพิเศษ แม่เขียนตอบกลับมาว่า ลูกส่งมาก็เก็บไว้เถอะแม่ยังพออยู่ได้ แต่ก่อนก็ยังคงส่งเงินเล็กๆ น้อยๆ ไปให้เสมอ พร้อมกับบอกว่าขอให้แม่เก็บไว้เถอะวันหนึ่งเราจะได้ใช้มันด้วยกัน เวลาผ่านไปเร็วมากในช่วงปี 2 ของมหาวิทยาลัยก่อนได้รับเลือก ให้เข้าร่วมโครงการวิจัยพิเศษของคณะ อาจารย์เห็นแววความสามารถของเขาและมอบหมาย ให้เป็นผู้ช่วยวิจัยเขาเริ่มมีรายได้เพิ่มขึ้น และได้ฝึกฝนทักษะที่สำคัญในการทำงานเขาได้รู้จักกับโลกของเทคโนโลยีสตาร์ทอัพและการเป็นผู้ประกอบการเขาเริ่มเก็บข้อมูลเรียนรู้วิธีการสร้างแอปพลิเคชัน การตลาดออนไลน์ และการวางแผนธุรกิจเล็กๆ เขานอนดึกขึ้นกว่าเดิมบางวันแทบไม่ได้หลับแต่เขาไม่เคยบ่น เพราะเขารู้ว่าเขากำลังก้าวใกล้ความฝันเข้าไปทุกที ในช่วงปีสุดท้ายของการเรียนเขาได้รับโอกาสฝึกงาน ในบริษัทเทคโนโลยีชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพที่มีสาขาทั่วโลกตอนแรกเขารู้สึกประหม่าอย่างมาก เพราะรอบตัวเต็มไปด้วยคนเก่งๆ ที่เรียนจบจากต่างประเทศ หรือมหาวิทยาลัยเอกชนชั้นนำเขาต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนัก ใช้ความรู้ที่มีทั้งหมด ลงมือทำงานเต็มที่เขาทำงานเกินเวลาทุ่มเทกับทุกโปรเจกต์ที่ได้รับมอบหมายอดทนกับแรงกดดันและคำตำหนิในช่วงแรกๆ แต่ในที่สุดผลงานของเขาก็เป็นที่ยอมรับเขาได้รับคำชม จากหัวหน้าฝ่ายและถูกทาบทามให้ทำงานต่อทันที หลังจบการศึกษา แต่กรกลับปฏิเสธข้อเสนอด้วยความแน่วแน่เขาบอกกับตัวเองว่า เขาจะสร้างสิ่งของตัวเองเขาไม่อยากเป็นเพียงฟันเฟืองขององค์กรใหญ่ เขาอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้และสร้างรายได้เพื่อให้แม่ของเขาไม่ต้องลำบากอีกต่อไปเขาจึงเริ่มต้นก่อตั้งบริษัทเทคโนโลยีเล็กๆกับเพื่อน2คนจากมหาวิทยาลัย โดยใช้ห้องเช่าขนาดเล็กเป็นสำนักงานพวกเขาทำงานกันวันละ 16-18 ชั่วโมงใช้เงินทุนเล็กน้อยที่ก่อนสะสมมาจากทุนวิจัยและเงินเก็บระหว่างเรียน ปีแรกของการก่อตั้งบริษัทเต็มไปด้วยอุปสรรคทั้งเรื่องการเงิน การบริหารงาน การแข่งขันกับบริษัทใหญ่ๆ และความไม่มั่นใจของลูกค้าแต่ก่อนไม่ยอมแพ้เขาออกตลาดเองพูดคุยกับลูกค้าแก้ไขข้อผิดพลาดด้วยตัวเอง และเรียนรู้จากความล้มเหลวทุกครั้งเขาใช้เวลาช่วงดึกเพื่อเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ จากอินเทอร์เน็ตฟังสัมมนาออนไลน์และอ่านหนังสือเกี่ยวกับผู้ประกอบการ ระดับโลกเขาทำงานทั้งวันทั้งคืนจนสุขภาพเริ่มทรุดโทรมแต่เขายังยิ้มอยู่เสมอเมื่อได้โทรกลับไปหาพิมพ์ใจและบอกว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะหนูยังสู้ไหวอยู่แม่ต้องรอให้หน กูสำเร็จนะ และแล้ววันหนึ่งโอกาสก็มาถึงบริษัทของเขาได้รับข้อเสนอจากนักลงทุนต่างชาติ ที่สนใจในแอปพลิเคชันที่พวกเขาพัฒนานักลงทุนรายนั้น เสนอเงินทุนจำนวนมากเพื่อขยายธุรกิจ และผลักดันผลิตภัณฑ์เข้าสู่ตลาดโลกกรลังเลอยู่พักใหญ่ เพราะกลัวว่าจะสูญเสียอิสรภาพในการบริหารงานแต่เมื่อเขาคิดถึงแม่ และสัญญาที่เคยให้ไว้เขาก็ตัดสินใจรับข้อเสนอและเริ่มวางแผนขยายบริษัทอย่างจริงจัง ภายในเวลาเพียง 3 ปีบริษัทของเขาเติบโตอย่างรวดเร็ว มีพนักงานกว่า 300 คน และสาขาในหลายจังหวัด เขาถูกเชิญไปพูดในงานสัมมนาต่างๆ ได้ขึ้นปกนิตยสารธุรกิจ และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ที่ประสบความสำเร็จที่สุดของปีชื่อของเขาถูกพูดถึงในวงการเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องแต่ในขณะที่ชื่อเสียงของเขากำลังพุ่งสูงขึ้น ความห่างเหินจากแม่กลับค่อยๆเพิ่มขึ้นเช่นกันเขาเริ่มไม่มีเวลาโทรกลับไปบ่อยเหมือนแต่ก่อนจดหมายของแม่ที่ส่งมาจากเชียงรายก็ค้างอยู่บนโต๊ะทำงาน โดยยังไม่ถูกเปิดอ่านเขาบอกกับตัวเองว่า เขายังไม่พร้อมกลับไปตอนนี้เขาอยากกลับไปในวันที่เขายิ่งใหญ่กว่านี้ เพื่อให้แม่ได้ภูมิใจอย่างเต็มที่ แต่ลึกๆในใจเขารู้สึกผิดเมื่อคิดถึงภาพแม่ที่ยืนรอหน้าบ้านเขาจำได้ดีว่าทุกครั้งที่กลับบ้านแม่จะต้มข้าวต้มไว้รอยิ้มให้เขาด้วยสายตาอ่อนโยนแม้ตัวเองจะเหนื่อยล้าแค่ไหนเขาจำได้ว่าแม่ไม่เคยซื้อเสื้อใหม่เลยแม้แต่ตัวเดียวแต่กลับเย็บปัดเสื้อผ้าเดิมใส่ซ้ำๆเพื่อเก็บเงินให้เขาเรียนหนังสือเขาจำได้ทุกอย่างแต่เขากลับเลือกเงียบในช่วงเวลาที่เขากำลังสู่จุดสูงสุด เมื่อบริษัทของกรเติบโตขึ้นเป็นที่รู้จักในวงกว้างเขาเริ่มกลายเป็นบุคคลสาธารณะที่มีภาพลักษณ์สมบูรณ์แบบในโลกธุรกิจเสื้อสูทราคาแพงนาฬิกาหรูรถยนต์คันงามและบ้านพักตากอากาศหรูหรากลายเป็นสิ่งที่ล้อมรอบชีวิตเขาอย่างแน่นหนาเขาปรากฏตัวในงานเปิดตัวสินค้านวัตกรรมใหม่ ถูกเชิญให้ให้สัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์และวารสารธุรกิจระดับประเทศ ผู้คนต่างยกย่องว่าเขาคือคนรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนโลกด้วยสมองและความเพียรพยายามแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเบื้องหลังภาพลักษณ์ที่ดูสมบูรณ์นั้นคือความว่างเปล่าในหัวใจที่เขาไม่สามารถเติมเต็มได้ก่อนไม่กล้าเล่าถึงอดีตที่แท้จริงของตนเขาไม่ได้โกหกแต่เขาเลือกที่จะไม่พูดถึงเขาเปลี่ยนสำเนียงการพูดเปลี่ยนวิธีการแต่งตัวเปลี่ยนชื่อเล่นที่เคยใช้ในหมู่บ้านไม่ใช่เพราะเขาลืมแต่เพราะเขากลัวว่าสังคมชั้นสูงที่เขาเพิ่งก้าวเข้าสู่จะไม่ยอมรับความจริงนั้น หลายครั้งที่แม่ของเขาปลื้มใจเขียนจดหมายมาหาบอกเล่าว่าปลูกมะลิที่หน้าบ้านแล้วออกดอกงามไสวบอกว่าลูกไก่ออกมา7ตัวและเล่าว่าตอนนี้หลังคากระท่อมเริ่มผุลงอีกแล้วแม่ไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยนอกจากแค่รู้ว่าลูกของเธอสบายดีก่อนอ่านข้อความเหล่านั้นแล้ววางไว้ข้างโต๊ะทำงานเงียบๆเขาไม่ได้ตอบกลับทันทีบางทีก็ปล่อยให้จดหมายนั้นนอนนิ่งอยู่เป็นเดือนเขารู้ตัวว่ากำลังผลักคนที่รักเขาที่สุด ให้อยู่ไกลออกไปแต่เขาไม่สามารถหันกลับไปเผชิญกับอดีตที่เขาพยายามซ่อนเร้นได้ง่ายๆความละอายที่เขาเคยเป็นเพียงเด็กชายที่ไม่ นามีแม้กระทั่งรองเท้าใส่ไปโรงเรียนยังคงตามหลอกหลอนอยู่ทุกคืน จนกระทั่งวันหนึ่งก่อนกลับไปจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อร่วมงานสัมมนาด้านเทคโนโลยีระดับภูมิภาค ซึ่งบังเอิญจัดขึ้นไม่ไกลจากหมู่บ้านที่เขาเคยเติบโตมาเขานั่งอยู่ในรถยนต์หรูสีดำพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวและทีมงานเขารู้ดีว่าบ้านของแม่อยู่ห่างจากที่จัดงานเพียงแค่ไม่กี่กิโลเมตรแต่เขากลับไม่กล้าแม้แต่จะหันหน้าไปทางนั้นภายในงานเขายืนกล่าวสุนทรพจน์อย่างมั่นใจผู้คนต่างชื่นชมและยืนปรบมือให้เขาแต่เมื่อเขาก้าวลงจากเวทีดวงตาของเขากลับไปสะดุดเข้ากับเงาร่างของหญิงชราในชุดพื้นเมืองสีซีดผิวดำคล้ำมือหยาบกร้าน กำลังยืนอยู่ห่างออกไปด้วยท่าทางลังเลเขาแน่ใจทันทีว่าเป็นแม่ของเขาป้ามใจผู้หญิง ที่ไม่มีใครรู้จักในงานนี้ ไม่มีใครคิดว่าสัมพันธ์กับเขา แม่ของเขาเดินเข้ามาช้าๆพร้อมกับถุงผ้าสีเก่า ในมือเธอหยุดอยู่หน้าทางเข้าแล้วยื่นของบางอย่างให้พนักงานที่ยืนเฝ้าหน้างานเป็นขวดน้ำผึ้งเล็กๆที่เธอทำเองจากฟาร์มผึ้งหลังบ้านและถุงข้าวเหนียวกับหมูทอดที่เธอทำเองกับมือเธอบอกกับพนักงานว่าอยากมอบให้ลูกชายที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วแต่พนักงานกลับมองเธอด้วยแววตาไม่เข้าใจและพูดว่าขอโทษครับแขกไม่ได้รับเชิญไม่สามารถเข้าไปข้างในได้แม่ของเขายิ้มบางๆและพูดว่าไม่เป็นไรแม่แค่อยากส่งของให้ลูกเฉยๆเธอยืนรออยู่ตรงนั้นนานหลายชั่วโมงแม้แดดจะร้อนจนเหงื่อ ไหลทั่วร่างแม้จะมีเสียงซุบซิบจากคนรอบข้างที่มองเธออย่างแปลกประหลาดเธอก็ยังไม่ยอมขยับไปไหน ก่อนเห็นภาพนั้นทั้งหมดจากกระจกห้องรับรองเขาเห็นแม่ยืนอยู่ในเงาไม้กอดถุงผ้าแน่นมองไปยังประตูทางเข้าด้วยความหวังเขายืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้นน้ำตาคลอเบ้าความรู้สึกก่อผิดถาโถมใส่เขาอย่างรุนแรงหัวใจของเขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถปล่อยให้แม่กลับไปอย่างเงียบๆได้อีกแล้วเขาเดินออกจากห้องประชุมด้วยหัวใจที่สั่นไหวพนักงานหน้าประตูรีบอยืนตรงทำความเคารพแต่เขากลับเดินผ่านไปอย่างไม่สนใจและตรงไปยืนต่อหน้าแม่แม่ของเขาเงยหน้าขึ้นทันทีดวงตาที่เหี่ยวย่นเต็มไปด้วยความตกใจปนดีใจลูกแม่แค่เอาของมาให้ไม่อยากรบก่อ วนหรอกเธอพูดเบาๆก่อนคุกเข่าลงตรงนั้นโอบแม่แน่นและพูดทั้งน้ำตาแม่หนูขอโทษหนูผิดเองที่ปล่อยให้แม่รอหนูอดีตของตัวเองจนลืมว่าอดีตนั้นคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ทุกคนในงานต่างมองมาที่เขาด้วยความตกตะลึงมีคนเริ่มถ่ายภาพบ้างก็ยืนเงียบบ้างก็ซุบซิบกันว่าผู้หญิงคนนี้คือใครก่อนยืนขึ้นและพูดต่อหน้าทุกคนว่านี่คือแม่ของผมคนที่เก็บผมจากแม่น้ำมาฟื้นชีวิตใหม่คนที่เลี้ยงผมทั้งที่ไม่มีเงินสักบาทแต่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกคำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องเงียบลงทันทีหลายคนเริ่มน้ำตาคลอขณะที่แม่ของเขาก้มหน้าด้วยความเขินอายมือของเธอยังถือถุงผ้าใบเดิมแน่นก่อนหันไปหาแม่อีกครั้งแล้วพูดเบาๆว่าแม่ไปอยู่กับหนูนะหนูอยากดูแลแม่บ้าง แต่แม่กลับส่ายหัวเบาๆแม่ไม่อยาก ไปอยู่ในคฤหาสน์ใหญ่โตแม่อยู่กระท่อมได้แค่มีลูกกลับมาหาแม่ก็พอแล้ว กรยืนยันและขอร้องอย่างแน่วแน่ว่าแม่ต้องย้ายมาอยู่ใกล้เขาเขาให้คนไปสร้างบ้าน หลังเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากบริษัทเป็นบ้านไม้ หลังเล็กท่ามกลางสวนมะลิที่แม่เคยปลูกและรักมาก บ้านนั้นมีทั้งห้องครัวเล็กๆห้องนอนที่ตกแต่งเรียบง่าย และชานบ้านที่มีเก้าอี้ไม้ ให้แม่ นั่งดื่มน้ำชาในตอนเช้าทุกเช้าก่อนจะขับรถมาหาแม่นั่งกินข้าวต้มกับแม่พาแม่เดินเล่นรอบบ้านและนวดขาให้แม่เหมือนที่แม่เคยนวดให้เขาตอนเด็กๆเขารู้ว่าตอนนี้คือเวลาที่เขาต้องทดแทนสิ่งที่แม่ให้มาเสมอ เขาเริ่มออกสื่อบ่อยขึ้นแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อเล่าถึงความสำเร็จทางธุรกิจแต่เพื่อเล่าถึงเรื่องราวของแม่ผู้มีหัวใจยิ่งใหญ่เรื่องของเด็กชายไร้ชื่อที่กลายเป็นนักธุรกิจหนุ่มเพราะได้รับความรักจากผู้หญิงที่ไม่เคยทอดทิ้งเขาเขาก่อตั้งมูลนิธิชื่อป้ามใจเพื่อช่วยเหลือเด็กยากไร้ในถิ่นทุรกันดารให้โอกาสพวกเขาได้เรียนหนังสือ และมีชีวิตใหม่แบบที่เขาเคยได้รับเขาเชิญแม่ของเขามานั่งแถวหน้าทุกครั้งในงานที่จัดโดยมูลนิธิและไม่เคยลังเลที่จะบอกกับทุกคนว่าถ้าไม่มีแม่ก็ไม่มีผมในวันนี้ บ้านไม้หลังเล็กที่ก่อนสร้างขึ้นให้แม่ท่ามกลางสวนดอกมะลิกลายเป็นที่พักสงบที่เปี่ยม ด้วยความรักทุกเช้าก่อนจะขับรถมาถึงหน้าบ้านนั่งลงข้างแม่ที่กำลังนั่งชงชาบนชานไม้ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ในสวนกลิ่นหอมของมะลิอบอวลไปทั่วบริเวณเสียงหัวเราะเบาๆของแม่ในวัยชราเป็นเสียงที่เขาคิดถึงมานานนักป้ามใจนั่งถักผ้าไหมให้หลานบ้านข้างๆบ้างวันไหนอากาศดีเธอก็จะทำข้าวเหนียวหน้ากะทิที่เขาชอบไว้รอในตู้ครัวทุกคำที่เขากินเหมือนย้อนเวลากลับไปสู่วัยเด็กความอร่อยนั้นไม่ใช่เพราะเครื่องปรุงแต่มาจากความรักล้นปริ่มที่แม่ใส่ ลงไปในทุกกระบวนการของชีวิตเขา ก่อนตั้งใจใช้เวลาทุกเย็นหลังเลิกงานมานั่งคุยกับแม่เล่าเรื่องในบริษัทพาแม่ฟังเพลงเก่าดูรายการโทรทัศน์ที่แม่ชอบและอ่านจดหมายของแฟนๆมูลนิธิให้แม่ฟังป้ามใจมักจะพูดด้วยรอยยิ้มเสมอว่าแม่ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งจะมีคนเขียนจดหมายขอบคุณแม่ด้วยแล้วเธอก็จะหัวเราะเสียงใสก่อนจะพูดว่าแต่แม่ก็ไม่ได้ทำอะไรใหญ่โตเลยนะแม่แค่เลี้ยงลูกคนเดียวก่อนยิ้มแล้วว่าจับมือแม่แม่ทำมากกว่าทุกคนในโลกแล้วแม่ให้ชีวิตใหม่กับลูกทุกค่ำคืนก่อนกลับบ้านเขาจะบีบนวดขาให้แม่ที่เริ่มชาและไม่มีแรงจากวัยชราใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดมือ ให้แม่เบาๆแล้วก้มลงกราบที่ตักพร้อมกับพูดคำเดิมทุกคืนว่าขอบคุณนะครับแม่ หลายเดือนผ่านไปก่อนพาแม่กลับไปที่กระท่อมหลังเก่าที่เชียงรายซึ่งตอนนี้ถูกปล่อยทิ้งไว้มานานจนหญ้าขึ้นสูงถึงเอวบ้านเอียงไปข้างหนึ่งหลังคารั่วฝ้าเปื่อยแต่ทุกก้าวที่ป้ามใจเดินกลับเข้าไปในบ้านหลังนั้นคือความทรงจำที่ไหลบ่ากลับมา เธอเดินไปแตะผนังไม้ที่เคยพิงตอนอุ้มกรตอนเด็กๆเปิดตู้ใบเล็กที่ยังมีผ้าขาวม้าผืนเดิมพับเก็บไว้อย่างเรียบร้อยและเปิดกล่องไม้ที่ยังเก็บจดหมายของลูกทุกฉบับไว้ครบถ้วนก่อนยืนนิ่งน้ำตาเอ่อเมื่อได้เห็นความรักที่แม่ไม่เคยลดน้อยลงเลยแม้แต่นิดเดียวเขาเดินเข้าไปกอดแม่จากด้านหลังแล้วพูดว่าบ้านนี้คือที่ที่อบอุ่นที่สุดในโลกป้ามใจยิ้มแล้วตอบว่าแม่เคยจนแม่เคยหิวแต่แม่ไม่เคยขาดความสุขเพราะแม่มีลูก หลังจากกลับจากเชียงรายกรเริ่มสร้างโรงเรียนเล็กๆในหมู่บ้าน โดยใช้เงินส่วนตัวทั้งหมด และไม่ขอรับเงินบริจาคจากใครเขาตั้งชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนป้ามใจ เพื่อให้เป็นที่ระลึกถึงผู้หญิงที่มีหัวใจแข็งแกร่งที่สุด ในชีวิตของเขาโรงเรียนนี้เปิดสอนฟรีสำหรับเด็กในชุมชน ชนบทที่ขาดโอกาสทางการศึกษาพร้อมมอบทุน และอาหารกลางวันทุกวันก่อนมาเปิดงานวันแรกด้วยตัวเอง และกล่าวกับเด็กๆว่า ที่พวกหนูได้เรียนหนังสือวันนี้ก็เพราะมีคนคนหนึ่ง เคยช่วยเด็กชายคนหนึ่งไว้จากแม่น้ำแล้วเลี้ยงดูเขา โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนวันนี้ เด็กชายคนนั้นได้มีโอกาสกลับมาตอบแทนสังคมแล้ว เด็กทุกคนลุกขึ้นปรบมือขณะที่ป้ามใจนั่งอยู่แถวหน้าน้ำตาไหลเงียบๆบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยย่นของปีเดือน เมื่อเวลาผ่านไปก่อนก็ยังคงทำงานหนัก แต่ไม่เคยลืม ให้เวลากับแม่เขาจัดตารางวันหยุด ประจำสัปดาห์เพื่อนั่งเล่นกับแม่ในสวนปลูกต้นไม้ทำครัวและบางครั้งก็พาแม่ไปเที่ยววัดไปไหว้พระหรือขับรถชมธรรมชาติตามต่างจังหวัดป้ามใจมีความสุขมาก ไม่ใช่เพราะได้ไปที่ยวแต่เพราะเธอได้ใช้เวลาร่วมกับลูกชายที่เธอรักที่สุดวันหนึ่งกอนจัดงานวันเกิดให้ แม่เล็กๆในบ้านมีเพียงเพื่อนบ้านใกล้ชิด และเด็กๆ จากมูลนิธิเมนูในงานมีข้าวเหนียวหมูทอดแกงฮังเลและขนมกล้วยป้ามใจนั่งหัวโต๊ะยิ้มกว้างดวงตาเปล่งประกายแม้จะมีน้ำตาคลอ เธอยกแก้วน้ำสมุนไพรขึ้นแล้วพูดเสียงเบาว่า แม่ไม่คิดว่าวันหนึ่งแม่จะได้นั่งโต๊ะร่วมกับคนมากมายที่รักแม่แม่แค่เลี้ยงลูกคนหนึ่งเท่านั้นแม่ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มีวันนี้ ก่อนลุกขึ้นเดินไปหาแม่กอดแม่แน่น ๆ แล้วพูดว่า เพราะแม่คือหัวใจของลูกทุกวัน ในช่วงปีสุดท้ายของชีวิตป้ามใจเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆแม้จะไม่มีโรคร้ายแรงแต่ความชรา ก็เริ่มทำให้ร่างกายเธอเปลี่ยนไปก่อนจ้างพยาบาลดูแลประจำพร้อมกับทีมแพทย์จากโรงพยาบาลเอกชน ที่มาวัดความดัน และตรวจสุขภาพทุกสัปดาห์แต่ป้ามใจมากอจะพูดเสมอว่า แม่สบายดีแม่ไม่ต้องการอะไรมาก แค่ได้เห็นหน้าลูกทุกวันแม่ก็พอแล้ว ทุกคืนก่อนนอนก่อนจะนั่งข้างเตียงอ่านหนังสือให้แม่ฟังเหมือนที่แม่เคยทำให้เขาเมื่อยังเด็ก และเมื่อแม่หลับเขาก็จะนั่งเฝ้าอยู่เงียบๆบางคืนเขาก็ร้องไห้เบาๆกับตัวเองรู้ดีว่า วันที่ต้องจากกันอาจมา เยือนได้ทุกเมื่อแต่เขาก็สัญญากับตัวเองว่าจะไม่เสียใจอีก และจะใช้ทุกวินาทีให้คุ้มค่า แล้ววันหนึ่งวันที่ท้องฟ้าโปร่งใส ลมเย็นพัดเบาๆป้ามใจหลับไปอย่างสงบในอ้อมแขนของกรไม่มีความทุกข์ไม่มีความเจ็บปวดเหมือนเธอแค่หลับไปและไม่ตื่นขึ้นมาอีกกรนั่งนิ่งอยู่นานกุมมือแม่ไว้แน่นเขาไม่ร้องงอให้ออกมาทันทีเขาเพียงแค่นั่งมองใบหน้าแม่อย่างเงียบๆและยิ้มบางๆแล้ว พูดเบาๆว่า แม่เหนื่อยแล้วพักเถอะครับ งานศพของป้ามใจถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายที่วัดเล็กๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ ทุกคนที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากมูลนิธิเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยหลายคนพูดถึงเธอด้วยน้ำตาบางคนเล่าว่าเพราะโรงเรียน นอของป้ามใจลูกเขาถึงได้เรียนหนังสือบางคนบอกว่า เธอคือตัวอย่างของคนธรรมดาที่สร้างปาฏิหาริย์ในชีวิตคนอื่น หลังเสร็จพิธีศพกรวางช่อมะลิขาวบนหลุมศพของแม่และพูดว่า แม่ครับลูกทำตามสัญญาแล้ว แม่หลับให้สบายนะครับ และในวันถัดมาเขาขึ้นเวทีอีกครั้งในการประชุมระดับโลกเกี่ยวกับการศึกษาเขาเล่าเรื่องของแม่ให้ผู้คนทั่วโลกฟังว่า แม่ของผมไม่ได้ร่ำรวยแม่ไม่ได้มีปริญญาหรือธุรกิจ แม่เป็นแค่หญิงชราคนหนึ่งในหมู่บ้านเล็ก ๆ แต่แม่คือคนที่ให้ผมทุกอย่างแม่ไม่ได้ให้แค่ชีวิตแต่ให้วิธีคิดให้ความกล้าหาญให้แรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่กว่าหนังสือเล่มไหนในโลกคำพูดของเขากลายเป็นวิดีโอที่ถูกแชร์ไปทั่วประเทศกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนหลายล้านคนกลับไปหาพ่อแม่ที่บ้าน ก่อนยังคงใช้ชีวิตต่อไปด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความกตัญญูเขายังคงทำงานเพื่อสังคม เปิดโรงเรียนเพิ่มในหลายจังหวัด และตั้งมูลนิธิช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ไม่มีใครดูแลในใจของเขา ไม่มีวันไหน ที่ไม่คิดถึงแม่ทุกครั้งที่เขาเห็นดอกมะลิบานเขาจะเงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วยิ้ม และพูดเบาๆกับสายลมว่า แม่ แม่เห็นไหมลูกไม่เคยลืมแม่เลย เรื่องราวของเขากับแม่กลายเป็นตำนานของหมู่บ้านเล็กๆ ที่ไม่มีใครลืม และความรักของผู้หญิงคนหนึ่งที่เก็บเด็กชายจากแม่น้ำมาเลี้ยง ก็ยังคงส่งต่อแรงบันดาลใจนั้นไปถึงหัวใจของใครอีกหลายคนไม่รู้ จบ จบบริบูรณ์